สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับน้องตาลเหมือนเดิมนะจ๊ะ
Reaction วิดีโออีกแล้ว
หลายๆคนขอเข้ามาให้ React Stage SBS Gayo Daejeon นะคะ จริงๆแล้วมันผ่านมาสักพัก
สามวัน
เออสามวันแล้ว แต่ว่าหลิงก็ยังไม่ได้ดูแบบเต็มๆเหมือนกัน ก็เลย อ่ะ เรามา React พร้อมน้องตาลเลยละกันเงี้ย
อ่านจำชื่อได้หรือเปล่า อย่างแรกเนี่ย
เออ อันนี้คือไม่ วันนี้คือเริ่มมาคือ
<laughs> วันนี้ไม่ได้บีบเลยใส่อะไร
เริ่ม
กรีดมาจากไหนกรีดปลอมๆเหรอ
เออให้เสียงกรีดเปิดเทปปะ เขาต้องไม่มีคนดูดิ
อ๋อ
หุย BAMBAM หล่อสัตว์
มึงกูยังไม่ทันได้เห็นหน้า BAMBAM เลย
ผมสีแดงครับ
อืมอืม
ดีมาก ชอบลุคนี้ ซื้อค่ะซื้อ
เออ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 ลุคนี้ผมเท่มากเลย
เออซื้อ
อ๋ออ๋อไอ้ที่ไม่ใช่คนอะนะ
เป็นแท่งไฟปลอม
JINYOUNG YOUNGJAE ใช่ไหม
ๆ ใช่
นี่
อุ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
รอรอ
อวยหนึ่ง
อ๋อพี่มาร์คโอ้โหตับเสื้อนี้แล้วแบบ
เย้ย
ขาวขาวอ่ะ
จริงแต่ YUGYEOM ขาวมากเลยดูดิ
อืม
ผิวดีดีมาแล้ว
อ๋อ
ความแบบยกยกย้ายประตูกันเอง
เออน่ารักดีเนาะ
อืม
นี่ นี่เออ stage ดีมากเลยเนาะดูมีลูกเล่นดีอ่ะ
อืมประตูนี้ก็คือขนไปทุกงานนะมึง
จริงเหรอ <laughs> คนนี้ใช่ JINYOUNG ปะ
ใช่อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่
อุ้ยมี dance break ด้วยว่ะเพื่อน
อุ้ย โอ
อ๋อ
้ เอ้ย
อ๋อ
พี่แจ๊ค
โอ้โหหล่อมากเลยอ่ะ
จริงใน
อุ้ย stage ดีมากเลยนะเนี่ย
แต่ถ้าเทียบกับวงอื่นแอบโล่งนะจริงๆวงอื่นจะเต็ม
แต่มันมีมันมีของเล่นไงมึง
เออ
ใครนะใครนะคนนี้ใครนะ
เฮ้ยแกใช่ป่ะ โอ้ย
หน้าเมื่อกี้แบบ
โทษนะ
โทษนะ
โทษนะ มามา
ชอบความเล่นหูเล่นตานี่มากเลยอ่ะ หนี
เอ้ยเอาว่ะ อ่า
เอ้ยแบบมีธีมเยอะเนี่ยเพลงเนี้ย
เออแบบตากล้องแบบ close up แบมบ่อยมาก
อื ม
โหชอบ JB ลุคนี้อ่ะหล่อมาก
เต้าผมยาวของเก้าเอง
เอ้ยเต้าผมยาว เสียงเป็นไร วินกูเป็นไร
เออ แต่จริง
พี่มาร์คดูพี่มาร์คเดิน เออ
คือคือบ้านนี้มีแบบฮู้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 อะไรอย่างเงี้ยเยอะดีเนาะ
อันนี้ของบัมที่แล้วจ้ะ
อ้าวอันนี้ของบ้านที่แล้ว <laughs> เขินจังคือ GOT7 ชอบมีเพลงแบบฮู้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 เนี่ย
มันมันเออมันก็เพิ่งมามีช่วงหลังๆ
เฮ้ยชอบแบบชอบที่มี dance break ด้วยอ่ะแบบมันดูมีลูกเล่นป้ามีประตงประตูแบบคือกล้องกล้องพวก
เออ
stage มันไม่ค่อยดีอยู่แล้วมันวนอ่ะ
เออเออ
แบบไม่ค่อยมี close up คนเท่าไหร่ก็เลยแบบ น่าจะ close up มากกว่านี้นิดนึงแบบมันมีหลายๆช็อตที่ close up ได้แต่หมายถึงว่าอันนั้นมันเป็นที่กล้องที่มันไม่เคยดีอยู่แล้วไม่ว่าวงไหนก็ตาม
เรื่องดอลลิงชอบเพลงอยู่แล้วเพราะว่าเพลงนี้มัน look มันจะ feel แบบเซ็กซี่หน่อยๆจะ feel แบบโตหน่อยถ้าผู้ชายใส่สูท
เออเออ
ถ้าใส่ใส่สูทรองเท้าหนัง
เอ้ยแต่ตอนแบบเล่นหน้าเล่นตาที่อยู่ข้างหน้านั่นน่ะเอ้ยแบบดูแบบดูแบบอะไรอะไร
เอ้ย เดี๋ยวเอารูปแบมเทียบนะกับหน้าเมื่อกี้นะ อันนี้อันนี้ชอบแต่ว่าเนี้ยแบมเด่นเรารู้สึก
เออเออเอออันนี้ เออใช่ใช่ใช่
stage ปกติอะแชร์ center อะไรเงี้ยค่อนข้างดีแต่ว่าวันเนี้ยไอ stage เนี้ย
ไม่
ดูแบมเด่น
ไม่เห็น YUGYEOM เลยอะ
เอาเขาอยู่คนแรกเลยมีตอนตอนเต้น
เหมือนถึงในในระหว่างเพลงไม่ค่อยเห็นขนาดนั้นกับตอนที่
อ๋อ เราว่าตากล้องไม่ค่อยแบบ
Dance Break ตอนแรก
ไม่ค่อย close up ด้วย
เออ เออโอเคโอเคชอบอยู่ชอบอยู่
ขนาดเป็นท่อนคนอื่นมัน close up BAMBAM เนี่ยเมื่อกี้ <laughs> ใช่ไหมแบบต่อไปนะคะเป็นเพลงที่น่าจะรู้จักน่าจะรู้จักนะ Just Right
คิดว่าเคยฟังคิดว่าคิดว่าน่าจะเคยฟังแหละมา
เดี๋ยวเดี๋ยวล้มหนึ่ง
อ๋อเออเออเออเคยฟัง อ่าฮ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 ่า
อันนี้เป็นชุดใน เอ็มวี เลย เออ
เอ้ยร้องตามได้นะ
โอ้ย น่ารักไม่ไหว
เออคือเป็นคนชอบเพลงแนวนี้รู้สึกมองแล้วแบบ
สดใส
โลกสดใสมาก
BAMBAM ใส่เอียมหนึ่ง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
มีแฟนคลับ
มีหลิงหลิงปะเนี่ย
ไม่มี อ๋อ อุ้ยดูนี้แล้วแบบสดใสมากอะ
เอออันนี้มันมองแล้วแบบ มันค่อนข้างยิ้มตามอ่ะ
ยิ้มตาม เออมาดูพี่แจ็ค แกดูหน้าพี่แจ็ค แต่จริงๆจะบอกว่าเรารู้สึกว่าตาลเริ่มจำคนได้ละเดี๋ยวดูอีกสักสองสามคลิปเนาะก็
เฮ้ยคิดว่า
เป็นอากาเซ่ได้ละ
อะไรนะ
อันสุดท้ายเพลงนี้ตาลรู้จักเพราะว่าเคยทำ react ไปแล้วล่าสุดเริ่ม
อืม
Just right
อืมหล่อจริง
หล่อจริง เออ ซีจีอะไรเนี่ย
โอ้ เมื่อกี้ตกใจ
เดี๋ยว
แล้วคนได้ไปเลยมันนึง
ไม่ได้ตั้งตัวกับกับ ซี จี แบบนี้ไม่ทันตั้งตัวทุกคนเอาใหม่ได้ปะ ต่อ ใน เอ็ม วี ไม่คิดว่าท่าเต้นจะเยอะขนาดเนี้ย
อืม
ใน เอ็ม วี คือแค่เดินไปเดินมา
เออจริง อืม
YOUNGJAE ผอมมาก
So lame
ก็ก็จริง หุยหล่อมาก
อืม
โทษนะ
หมดแล้วใช่ไหมแอร์ทำเพลงเนี้ย
เดี๋ยวมีนิดหน่อย
อุ้ยเท่อะ
ชอบเล่นเวฟวงเนี้ยเล่นเวฟเก่ง ชอบแบบ YUGYEOM มาชอบลุคอะ
อืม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 เพลงนี้เท่เพลงนี้เท่
เออ
แบบ
แต่เสื้อตัวในตัวเดียวกับ Poison เมื่อกี้เลยนะ
อ
จำได้ฉันดูอยู่ฉันชอบเสื้อ
ื ม
ตัวข้างในที่เยอะๆของแบมก็น่าจะตัวเดียวกัน ซี จี แบบ ทำไมอ่ะ
จริงๆถ้าทำผมทรงวูล์ฟเวอรีนนี้จะเท่มากเลยนะ
อืมโอ้ยดูพี่บีดิเห็น JB ป่ะแบบน่ารักมากเลยอ่ะ
เออน่ารักอ่ะ
โอ้ ย ชอบเล่นหน้าเล่นตา คือเพลงเนี้ย JB เล่นหน้าเล่นตาทั้งเพลงเลย
มือเขาถืออะไรอ่ะ ชอบเสื้อเลื่อมๆนี่จริง
มีการแท็กมือต่างๆด้วย
ๆเหมือน ซี จี แบบพยากรณ์อากาศช่องเจ็ดเลยอ่ะ
เราไม่ค่อยโอเค
หล่อจังอ่ะ Merry Christmas
เออน่ารักพี่มาร์กน่ารักอ่ะชอบชอบเสื้อเสื้อพี่มาร์กอ่ะเสื้อตัวนอกอ่ะ
น่ารัก คนๆนะนะ
เออฉันว่าฉันใส่ได้ เอาอีกละ
ซื้อสิ
เออบอกว่ามีเสื้อเตะตามพี่มาร์กเต็มตู้เลยนะคือไม่เคยซื้อเสื้อตามแบมเลยนะ
เฮ้ยแต่เส้นนี้สวยเส้นนี้สวย
ไม่ไม่สงสัยว่า เออแต่แต่พี่มาร์กจะใส่เสื้อแบบที่เราชอบเราก็เลยแบบซื้อตาม ไม่ค่อยชอบ ซี จี เท่าไหร่ เพื่อ งง เฮ้ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นความคิดแบมทำไงวะ
อุ้ย ซี จี สวยมากเลยค่ะจริงๆถูกต้องเลยเงาสูงเนี่ยโอ้ my god
เออแกกูอยากเพียกอะอยากเพียกอะแต่ว่าถ้าถ้ามันเป็นความคิดหนึ่งในคนนี้ทำไงวะ
อืม
ก็รู้สึกว่า คือส่วนตัวเรารู้สึกว่า ซี จี ไม่ต้องมีก็ได้
อืม ซี จี ไม่ต้องมีอะไร <laughs> คือเหมือนตอนแรกนะคือตกใจแบบ
เออเขาอาจจะตั้งอยากทำให้มันดูเป็นแบบ outdoor อะไรเงี้ยนึกออกปะ
<laughs> อีกสองเพลงที่เหลือยังไม่ทำเลย
เอาก็มันคนละธีมไงแต่ก็เออเออเออแต่ว่าลำพังตัวผู้ชายเองก็คือเลิศ
โอเคโอเค คือพอเคยฟังเพลงนี้แล้วด้วยแหละก็เลยแบบอ๋อก็เลยเหมือนฟังเพลินๆอะไรเงี้ยแบบอุ้ยทุกคนนี้แบบอุ้ยน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
enjoy เออเออเออ สามเพลงเนี้ยชอบอันไหนที่สุด
ส่วนตัวด้วยเพลงด้วย mood อะไรหลายๆอย่างชอบ Just Right มากที่สุด
เออ
คือเราเป็นคนชอบแบบเหมือนอะไรที่มันดูสีสันสดใสอะไรมันก็เลยคิดว่า
สดใส
Just Right ค่อนข้างถูกจริต ลองลงมาก็เพลงนี้เพราะว่าแบบเพลงนี้ชอบตั้งแต่ที่ฟังกับหลิงครั้งที่แล้วแล้วว่าแบบ
อืมฟังเรื่อยๆดีอะไรอย่างเงี้ยฟังเพลินฟังเพลิน
เออ แต่เพลงแรกก็ไม่ได้แย่เลยนะคือหมายถึงว่าเพลงแรกก็เพราะมากแบบโอ้ก็ที่ยังบอก
แต่มันคือใหม่มากนะเพลงแรกหมายถึงว่าใหม่ใหม่สำหรับตาลมากคือแบบไม่
เออใหม่สำหรับเรามากแบบอันนี้ไม่เคยฟังคือ no idea เลยแล้วก็แบบ
เออ
เออเพลงนี้ก็เออก็เพราะนี่นาอะไรเงี้ยคือจริงๆอะคิดว่า stage ของทั้งสามเพลงเนี้ยค่อนข้างดีเหมือน performance ก็ดีแล้วดูมีลูกเล่นมีแดนซงแดนเซอร์อะไรเงี้ย
หลิงชอบเพลง Poison ที่สุดเออ BAMBAM หล่อมากนะ Poison อะเอาจริงแต่ว่าเพลง
เออ
Breath อะทุกครั้งเลยอะหลิงจะชอบสายตาแบบหลุดไปมอง JB ตลอดเลย แบบอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวคนก็จะหาว่าสรุปเมนใครเนี่ยอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เพลง Breath แล้วก็ชอบ JB นั่นแหละโอเค stage
งั้นถ้าถ้าดูทั้งหมดสามเพลงเนี่ยเธอชอบใครที่สุดเอาเป็นคนเลยเพราะเมื่อกี้บอกว่าเพลงชอบ Just Right ที่สุดใช่ไหม
มีอยู่ไม่กี่มีอยู่คนเดียวที่เราแบบอุ้ยหล่อจังเงี้ยคือ JB ไว้แบบ
เออ
แบบอุ้ยมาแล้ว
ยืนหนึ่งยืนหนึ่งนะคะมองอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้น
อุ้ยหล่อจังเงี้ย
ไอ จี ใหม่น้องตาล
Sunny's JB friend
เออ JB
girlfriend
ไม่ JB ไม่ยอมค่ะ JB ให้เป็นแค่ friend
หมดกันจ้า stage สุดท้ายของปีแล้วมั้ง
มีอีกเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันเป็นอันนี้เดี๋ยวมัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวมัน เดี๋ยว
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมัน
มา
คนเชียงใหม่จริงวะเนี่ย
อ๋อ stage ปีใหม่ปะ
เออ stage ปีใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมเขาถึงเอาเพลงเก่ามาเล่นอะมึง
นั่นน่ะสิ กูถามใครได้บ้างเนี่ย
คือสงสัยมากเลยแบบ
แต่จริงๆอาจจะบอกว่าสามเพลงเนี้ยเป็นสามเพลงที่เราชอบเลยนะเขาเขาอาจจะเลือกแบบ all time favorite
เพลง ที่ลิงชอบ
โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะคะเออตอนนี้ก็ยังไม่มีเพลงใหม่ๆเนาะก็น้องตาลก็ก็ฟังเพลงเก่าๆวนไปก่อน
คลิป
<laughs> หรือว่าใครอยากให้ react คลิปอื่นๆถ้าใครอยากให้หลิงกับตาลมา react ด้วยกันอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกข้างล่างนะคะอยากให้ react อะไรหรือว่าอยากให้มาทำคลิปอะไรด้วยกันก็บอกได้เลยแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
กดแชร์กด subscribe หลิงหลิงวัน เอ ด้วยนะคะเอา
เออ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามอย่าลืมกด
ฝากไลค์ รู้ไหมทำไมทำไมอ่ะ
อย่าลืมกดอย่าลืม
กด ไลค์ใช่ไหม ขออีกรอบ
หนึ่งสองสามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ตามไป follow ตานี่ your friend ด้วยนะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊ม
ตลกอ่ะ นี่เสื้อมึงปะ
ใช่เลย
อ๋อ
ไม่ใช่เสื้อมึงไม่ใช่เสื้อกูหมายถึงเสื้อเสื้อของกู ไม่ใช่เสื้อแบรนด์กู
เสื้อแบรนด์มึงนี่มีหลายหลายหลายอันนั้นเนี่ย
มีลายเดียว
มีหลายเดียว
ขี้เกียจ